IFD โพลเมื่อวานนี้ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ได้มีการเปิดเผยผลการสำรวจความเห็นประชาชน มีการระบุว่า
กอบกะ
ประชาชน
จอ
85% ไม่เอาบ่อนการพนันในสถานบันเทิงครบวงจรฮะ
ค่ะ
พบว่า
โดยให้เหตุผลว่า
ประชาชนนะ
ถ้าเกิดดันทุรังทำเนี่ยไทยจะกลายเป็นแหล่งฟอกเงินใหญ่ที่สุดของโลก
อืม
แล้วเรื่องนี้มีแนวโน้มทำให้รัฐบาลล้มในอนาคตได้ด้วยฮะ
ค่ะ
ให้เปิดสถาน
อันนี้คือผลสำรวจฮะ
ครบวงจร
แล้วก็มีการเปิดเผยเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะฮะที่
เห็น จะมีส่วนใน
ดร. เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์
เศรษฐกิจ
ประธานสถาบันการสร้างชาติ
ที่
แถลงเมื่อวานนี้นะฮะ
ผู้ตอบแบบสำรวจ
ค่ะ
คาสิโนมันจะแฝงมากับธุรกิจสีดำสีเทา ซึ่งตรงนั้นจะเป็นก้อนใหญ่มากกว่าธุรกิจคาสิโนตรงๆมันเลยอดให้ผมคิดไม่ได้จากการมองแบบนักเศรษฐศาสตร์ว่าเอ๊ะหรือมันมีประโยชน์แฝง ที่ฝ่ายธุรกิจสีดำในโลกอยากมาใช้ฐานประเทศไทยซึ่งแสนจะสะดวกในการทำธุรกิจสีดำสีเทาอยู่แล้วก็ไหนๆเราเป็นผู้ที่ให้ประโยชน์กับทั่วโลกมาทำสีดำสีเทา ก็เลยกะว่ามาตั้ง headquarter ตรงนี้เลยก็เลยจะเป็นเหตุที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากให้ธุรกิจต่างชาติมาตั้งปักหลักแล้วทำแฝง อยู่ข้างหลังมันแล้วมันจะแฝงหนักเข้าไปอีกก็คือพวกมหาโจรทั้งโลกที่โกงแผ่นดินทั้งโลก
อันนี้คือ IFD โพลนะ